เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ ก็กลับมาอยู่ในเกมMinecraft PE เหมือนเดิม แล้วก็กลับมาในโหมด Survival กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเราสร้างบ้าน ได้ เกือบจะเสร็จแล้ว เหลือแค่กระจกนะครับ กระจก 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 อ๋อ ไม้หมด ไม้หมดนะฮะ ได้มาแค่นี้เองกระจก ครับ ครับยังไม่ได้กระจกไม่เพียงพอ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหา ตัดไม้ทำลายป่าสักครู่หนึ่ง นะครับ โอเค ท่านผู้ชมก็ จะมาถามอีกว่า เฮ้ย ทำไมมันเปลี่ยนไปวะ ทำไมแบบภาพมันดู สดใสแบบเงาขึ้นนะ แล้วก็มีเงาผมด้วยไหม เห็นเงาผมไหม เห็นเงาผมเปล่านะฮะ โอ้โห ก็ถือว่าสวยนะครับ ผมเอา shader นี้มา texture pack มาจาก channel หนึ่งนะครับ จะไม่เอ่ยนามแล้วกัน คุณลุงไม่อยากจะเอ่ยนามครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้ก่อนนะ โอ้โห น้ำก็ใสขึ้นนะฮะ มันไม่ขุ่นเหมือนเดิมอ่ะ มันไม่ใช่สีเข้มเหมือน shader ธรรมดา แล้วมันเสียงอะไร <laughs> เสียงรถนะฮะ เสียงรถนั้นไม่ต้องตกใจ โอเคครับ เดี๋ยว แถวนี้มีไม้ใช้เยอะนะ ไม่ต้องห่วง นะฮะ ตรงนั้นมีภูเขาแล้วมี โอ้โห รู้สึกว่าเราหิวแล้วฮะ ต้องรู้สึกต้องทำ ไอ้นี่เพิ่มแหละ เตาเพิ่มนะ ทำไมมัน เร็วยังมั้ง โอเค ได้เพิ่มมาแล้ว วางไว้ตรงไหนดีอะ ต้องวางไว้ใกล้ๆกันดิฮะ ต้องวางไว้ใกล้ๆกัน เอาจุดมา โอเค รู้สึกว่าผมมีฐานนะ จริงๆอะไม่มีฐาน งั้นเราจะคราฟกระจกก่อนแล้วกัน โอ้โห มีกระจกแล้วครับ ไอ้ นี่ได้เลยเหรอ เฮ้ย ครับได้ครับยังไม่ได้ฮะ ขาดไอ้เนี่ย แล้วก็เหมือนดาวกระจายอ่ะ ขาดไอ้เนี่ย แล้วก็บล็อก ไม่รู้ แล้วเราก็ ครับกระจกไปรอเลย ครับกระจกทำกระจกไว้ เราจะทำบ้านแบบ มีกระจกทั้ง 4ด้าน มันจะได้มองเห็น ทั่วทิศทั่ว ใช่นะ มันต้องมองมันให้มองเห็นทั่วทิศเลยนะฮะ เราจะได้รู้ว่าซอมบี้นี่ พวก monster ที่เขามาใกล้บ้านเรานี่ มันจะมาย่ำกรายบ้านเราหรือไม่ เอ้า ใส่ถูกปะเนี่ย ถูก โอเค โอ้ย ไม่พอ เสือกวางผิดเฉยเลย โอ้โห สวยงามเลยทีเดียว โอเคฮะ เฮ้ย เมื่อกี้ โอ้โห มีกระตุกนิดนึงฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไรอะ ก็ไม่เป็นไรอะ เดี๋ยวเราลงไปสักนิดนะ ลงไปแบบ เก็บของอะไรอย่างเงี้ย เอากลับแล้วไง เราไม่มี pickaxe pickaxe ก็คือ ที่ขุดนั่นแหละครับ pickaxe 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 ทำไมอ่ะ pickaxe ขุดหินนะฮะ ขุดหินใต้เหมืองนี้ โอ้ my god อุ้ย ขุดหินใต้เหมืองนี้ก่อน โอเค ขุดเอาไว้เยอะเลย เฮ้ย ข้างมันมีข้างล่างอีกอะ มันมีข้างล่างอีกด้วยฮะ รอไว้ก่อนนะ ยังไม่พร้อม ยังไม่มีเสบียง เอาไว้ตุน เวลาลงเหมืองที่ไรนี่ ชอบ อะไรอะ พูดง่ายๆคือเหมือนโลภมากอะ เจอ แร่อะไรแบบสำคัญสำคัญที่ต้องเอาให้ได้อะ แล้วแบบไม่สนใจวิธีการจะกลับขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วก็เพลินเลยนะ เพลินแล้วผมก็หลงไง หลงว่าจะกลับยังไงวะ เวอร์ชันนี้มันเซ็ตบ้านได้ปะ ไม่รู้เลยครับ ผมยังไม่ลง mod เซตบ้านเลย มีเปล่าวะ มีอยู่มั้ง นะครับ แบบ mark บ้านไว้อะ mark บ้านไว้แล้วเวลาเราหลงเราจะได้เข้าไปได้ อ่ะ โอ้โหดูแบบ มันมืดเกินนะมันเข้าไม่ได้ถ้ามันมืดจะเป็นแบบ ภาพเบลอๆไงไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปเอา กูขุดซะกูขึ้นไม่ได้เลย เอ้ยขึ้นนะขึ้นนะอ๋อ อ่ะจีจีกาย โอ้ยขึ้น โอเค โอเคโอเคโอเค โอเค จะได้อยู่นะโอเคครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันแหลกหรือเปล่าฮะท่านผู้ชมฮะ ผมเล่นนี่ยังมันไม่แหลกนะแต่คนดูจะแหลกหรือเปล่าไม่รู้ดิ ผมปรับให้มันแบบ HD แล้วนะ ถ้าไม่ปรับ HD นี่คงจะเสียดายอะเพราะแบบภาพมันสวยมาก นะครับ ต้องเลยปรับ HD เลย ปรับ frame rate ให้สุดเลยนะ โอเคดื่มด่ำกับความสวยของ Texture Pack โอเคโอเคจริงๆได้ ก็ขอบคุณทางน้องคนหนึ่งนะใน Facebook นะก็แนะนำเซิร์ฟไลโบสมานะฮะก็หนุกอยู่นะครับได้หมด ก็สนุกนะฮะ มีกิจกรรมให้เล่นเพียบ แหม ขอบคุณเลยทีเดียว ขอขอบคุณเลยทีเดียวเชียว จะขุดได้ไหมเนี่ย โอเค อะไรวะเนี่ย หมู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 ลงไปลงไป ลงไป ลงไปเลยลงไปเลย โอเคนะ ผมก็งงอยู่ว่าทำไม ใต้คลิปนี้ทำไมไม่คอมเมนต์กัน <laughs> ชอบไป ถามใน Facebook กันหมดเลยนะฮะ ถามบอกว่า พี่เป็นโน้นเป็นนี่ไอ้นั่นไอ้นี่ที นะฮะใน Facebook แต่ไม่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิป นะมันก็แปลกๆนะฮะ ผมก็ไม่ได้ปิดการสนทนาหรือให้แสดงความคิดเห็นไว้นี่ <laughs> ไม่เป็นไรทักในเฟซก็ได้นะฮะ เพื่อจะพูดคุยกัน เนี่ยครับผม โอเค โอเค โอเคครับ ก็ มาเช็คเฉยๆนะฮะ ก็มาดูกันว่ายังไงต่อนะครับ ก็ผมไม่มีเวลามากนะครับ ผมต้องไปช่วย แอดมินเขาสร้างเซิร์ฟเวอร์นะฮะ เซิร์ฟเวอร์ผมนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจก็ติดตามรายละเอียด ได้ที่ใต้ล่างคลิปนะฮะ ที่ add ID Line มานะฮะ อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ ก็โอเคครับ bye See you today. Bye ครับ